ตลกเงินล้าน กล้วยเชิญยิ้มผันตัวขายปุ๋ย อีกหนึ่งตลกดังของวงการที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดี กล้วยเชิญยิ้ม แต่มีน้อยคนที่จะทราบเรื่องส่วนตัว อยู่ในวงการมานานกว่า 40 ปี ใครจะรู้ว่า กล้วยเชิญยิ้มนั้นต้องฝ่าฟันอุปสรรคทั้งล้มลุกคลุกคลานจนจุดเริ่มต้นในชีวิตวงการตลก โดยเริ่มต้นเป็นนักแสดงจริงๆ ตอนอายุ 10 ขวบ เริ่มจากแสดงลิเก วันหนึ่งได้มาเล่นลิเกในกรุงเทพ ขณะเดียวกันเด่นเด๋อเทพ โน้ตก็กำลังเป็นดาวรุ่งเป็นตลกเชิญยิ้ม หยุดอวกาศเราก็ได้แต่มองว่าจะเข้าไปเล่นตลกในคาเฟ่อย่างไรแบบพวกเขาบ้าง แล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นคนอยู่ในวงการตลกจากดนตรีลูกทุ่งแอบมาดูเล่นลิเกตลาดเตาปูน เขาก็คงมองว่ามีแวว เลยชวนไปเล่นตลกด้วยกันรับปากรุ่งเช้าก็ไปฝึก อีก 2-3 วันได้มีโอกาสไปเล่นที่คาเฟ่ ยุคทองของตลกคือเล่นที่คาเฟ่ ในยุคนั้นเฟื่องฟูรายได้เป็นกอบเป็นกำ วันหนึ่งวิ่งเริ่มงานจาก 1 ทุ่ม หรืออาจจะเริ่มจากงานอีเวนต์ 4 โมงก็รับรายได้แล้ว 20,000 ถึง 30,000 บาทในยุคนั้น รายได้เยอะจนสามารถซื้อบ้านราคา 10 ล้านประมาณ 2 ปี ดาวน์ก่อนและผ่อนทีหลัง จริงๆต้องบอกว่า 10 ล้านมันก็บวกดอกด้วย ซื้อจริงราคา 7 ล้านบาท แต่ก่อนเคยทำงานโรงงานหลังจากแต่งงานแล้ว มีลูกขึ้นมาเลิกเล่นลิเก อย่างเดียวมันไม่พอกินก็อาศัยเข้ามาทำงานในเมืองกรุง พอมาแรกๆก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยไปทำโรงงานหลังจากที่แต่งงาน กล้วยเชิญยิ้มมีลูก2คน คนโตเพิ่งแต่งงานไปแอมณัฐกาและลูกชายคนเล็ก โนโน่ภูพิพัฒน์ ที่งานนี้เรียกได้ว่ายิ่งโตหน้ายิ่งเปลี่ยน ช่วงนี้ทำงานหายจากหน้าจอไปนานช่วงนี้ห่างหายไปจากวงการหรือเปล่า พอออกหน้าจอน้อยลงแต่ไม่ได้หายไปไหนด้วยวัยที่มากขึ้นเลยรับงานน้อยลง เลือกรับงานเฉพาะที่ชอบเพราะต้องการเวลาพักผ่อนมากขึ้น แถมยังได้ทำกิจการใหม่ทั้งแฟรนไชส์ทั้งขายปุ๋ย เลี้ยงครอบครัวงานในวงการก็ยังรับบ้าง กล้วยเชิญยิ้มเริ่มต้นลองทำหลายๆอย่างไม่ประสบความสำเร็จ แต่ยังทำต่อไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูก เริ่มจากสิ่งเล็กๆไปก่อน